สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชในช่องรถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกได้เลยว่าราคาเปิดตัวที่ป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทแน่นอนนะคะ วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ในราคามือสองเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวรถสภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ การันตีมาให้แล้วสภาพเกรด เอ นะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆสำหรับตอนนี้นะคะ พี่ๆหลายคนหาอยู่เยอะมากเลย ก่อนหน้านี้มีสีดำเข้ามานะคะ วันนี้นุชจัดสีขาวมาให้ชมเลยนะคะ กับตัวนี้ได้ในส่วนของรายละเอียดสติกเกอร์พิเศษมาให้แล้วจากโรงงานชุดแต่งเดิมจากโรงงานมาให้สวยๆแบบนี้ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ ที อาร์ ดี สีแดงสวยๆแบบนี้ด้านหน้านะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว ตัวรถการันตีมาให้ความสวยความเดิมนะ ไฟเดิมโรงงานอีกด้วย มาพร้อมแม็กอันรอยขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ ดอกยางถือได้เลยว่ายังมีการวิ่งใช้งานได้ยาวๆอยู่นะภายในโป่งซุ้มล้อนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ตัวโครงสร้างอยู่สภาพเดิม ไม่มีริ้วรอยสนิมขึ้นอีกด้วยนะคะ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยการแตกร้าวด้วยมาพร้อมสติกเกอร์นะคะ ลายพิเศษของเขาเลย ที อาร์ ดี Sportivo ติดตั้งมาจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้ว กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Toyota เลยสวยๆแบบนี้ มือเปิดเป็นสีโครเมียมค่ะ กระจกรอบคันเดิมโรงงานมาพร้อมคิ้วกระสาดติดตั้งมาให้แล้วอีกด้วยสำหรับภายในนะคะ ตกแต่งนะคะด้วยเบาะหนังนะคะ สีดำแดงเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมจอ ทัชสกรีนนะคะ ระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวด้านหน้าคอนโซลอยู่สภาพสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวรถเราการันตีความสวยความเดิมมาให้แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย รถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าไม่ควรพลาดเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ตัวรถยังไม่ได้เก็บงานเลยนี่คือสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวนุชพามาชมว่าน่าใช้งานขนาดไหนบ้าง ผ่อนต่อเดือนแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้รายได้ สอง เท่าของค่างวดสามารถเป็นเจ้าของ คนเดียวจบเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บี นะคะ โครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลย ไม่มีช้ำนี่นะคะ โครงสร้างหลักเดิมๆโรงงานน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้ด้วยนี่เลยนะคะ ครบเลยในการใช้งานนะคะ คุณพี่จ๋าตัวโครงสร้าง body เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะกว้างๆนะคะ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่ามีแอร์ทุกช่องมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไม่ถึงนะคะ จัดเต็มมาให้แล้วตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสี two-tone เช่นเดียวกันสีดำแดงเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง สวยๆนะคะ ไม่มีช้ำด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังมาพร้อมที่ชาร์จแบตมาให้แล้วอีกด้วย ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยค่ะพี่พี่จ๋าไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันค่ะ อยู่สภาพสวยโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะแม็กอันรอยนะคะ ขอบ ยี่สิบ ตัวสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ เป็นลายแม็กเอกลักษณ์ของเขาอีกด้วยนะสำหรับตัวไฟท้ายค่ะ คันนี้อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะ สวยๆ เดิมๆ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ จากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อย สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo เป็นตัวขับ สอง นะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการติด Sigma โฟร์มาให้นะตัวนี้นะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์จริงเป็นตัวขับ สอง นะคะพี่พี่จ๋าสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ แต่มีเพิ่มเติมขึ้นมาให้นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังสีดำอยู่สภาพสวยกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Toyota เลยนะคะ นี่สวยๆ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ ตัวด้านล่างก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่เดี๋ยวให้ชมนิดนึงนะคะ ตัวยางอะไหล่อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ยังไม่มีการใช้งานหนักนะสำหรับตัวยางอะไหล่อยู่สภาพสวย ช่วงลงช่วงล่างเดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ ประตูหลังไฟฟ้าค่ะพี่ๆจ๋านะคะ ห้องเก็บสัมภาระจุกๆเลยนี่นะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะพี่ๆคันนี้นะคะ แล้วก็ให้มาดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูรอยน็อตเรียงลงมานะ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานนี่นะคะ เรียงลงมานะนะเมคอาร์คด้านบนนะคะ โครงสร้างด้านบนอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะด้วยนี่เลย สวยๆกริบๆใครที่ตามหาอยู่นะคะกับ Toyota Fortuner นะคะ ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้นะคะ จัดไปได้เลย ห้องเอ่อตัวด้านหลังนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะ เป็นตั้งเนาะ ประมาณ สี่ ใบได้ หรือว่าถ้าไม่พอเราสามารถพับเบาะเก็บได้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋านี่เลยสวยๆ แอร์มีมาให้ทุกช่องแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไม่ถึงเลยนะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ เพราะฉะนั้นมีบางจุดที่ยังเก็บงานไม่เสร็จนะคะ คุณพี่จ๋ารีบมารีวิวให้ชมก่อนนะคะ ขอสิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นนะ รุ่นนี้หายากเหมือนกัน และราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ วันนี้เพชรยนต์ขายอยู่แค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้ออยู่สภาพสวยเดิมนะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย ภายในสวยๆแบบนี้นี่นะคะ สวยเดิมโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวภายในนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีริ้วรอยคราบเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณพี่บันไดเหยียบขึ้นทั้งสองข้างอยู่สภาพเดิมนะคะ สติกเกอร์นะคะลายเอกลักษณ์ของเขาติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์ด้วย มือเปิดเป็นสีโครเมียมกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนะภายในสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ หลังคา อ่านี่เลยนะคะ ไม่มีรอยอักขระเจิมหรือว่ารอยน้ำฝนรั่วแน่นอนนะคะ นี่ภายในตัวเบาะสะอาดสะอ้านสวยๆ ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้สวยๆด้วยนะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่ารอช้าอย่าตัดสินใจนานค่ะพี่เพราะว่ารถสวยแน่นอนนะการันตีมาให้แล้วนะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะคะ ภายในฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วแบบนี้นะตัวเสา บี ทั้งสองข้างเดี๋ยวให้ชมเลยน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยการขยับเขยื้อนนะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาให้แล้ว เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ซอกประตูทั้งสี่บานอยู่สภาพสวยนะที่ปรับกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านในกันนิดนึงอึบนะคะ เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวนุชจะพาสตาร์ทเครื่องดูนะคะว่าคันนี้นะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรมาบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดตัวหน้าจอกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเรือนไมล์นะคะจะเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลไมล์แท้โรงงาน พวงมาลัย multifunction นะคะมีมาให้ครบแล้ว Fusion Control มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสวยๆแบบนี้อยู่สภาพสมบูรณ์ จอ touch screen นะคะกล้องถอยหลัง navi ระบบนำทางมีมาให้ระบบแอร์อัตโนมัตินะคะเกียร์ออโต้เป็นแบบหก speed แล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยๆนะคะถือว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เลยนี่เลยนะคะสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยใครที่ตามหาอยู่นะคะกับ Fortuner ที อาร์ ดี สองจุดแปด นะคะคันนี้ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้งานแสนสองเท่านั้นเลย สวยๆแบบนี้ฟังก์ชันนะคะสนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคุณพี่สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนะคะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่สภาพสวยเดิมไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วอยู่สภาพสมบูรณ์ทั้งสองข้างด้วยนะคะสนใจรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะคุณพี่จ๋า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องเดิมแบบนี้เลยค่ะสภาพสมบูรณ์แบบนี้เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี อยู่สภาพสวยเลยนะคะคุณพี่จ๋านี่ภายในหน้าห้องเครื่องนะตัวโครงสร้างหลักนะคะอยู่สภาพเดิมเลยไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมานะคะอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะคะภายในห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้อาจจะมีริ้วรอยฝุ่นเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่บอกว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ ตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ รอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋านะแผ่นกันความร้อนไม่มีรอยการฉีกขาดอีกด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะกับรถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ มองหารถขึ้นเขานะคะจัดไปได้เลยค่ะคุณพี่คันนี้เป็นตัวขับสองนะราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์สำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถครอบครัวนะคะ เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ